อันนี้อะไรอ่ะหรืออันนี้ขวดนี้คืออะไร
แล้วชวนเราที
น้ำอะไร
เออรู้จักจะยื่นมือไปจะไปเอา
ขอยืมนะคะขอยืมนะเอาก็ขอบคุณพี่อินดี้ก่อน ขอบคุณค่ะ
ไปอย่างเดียวไป
ว่าสวย
สวยๆค่ะ
โอ้
สวยเอาบ้านแบบนี้สวยอีก
ไหวก็เอาสวยสวย
อ้าวไหว้
อันนี้
โอ้เป่าเปาเป่าเปาทำได้ไหมคะลูก
จะชวนเราไป
เออไหว้อินดี้ก็สวย
ป้า ทำได้แบบนี้เฉยๆขอบคุณค่ะ
ๆ เออจ้าต้องอย่างนี้เหรอขอบคุณค่ะ
โอ้เหรอ พี่อินดี้ต้องสอนน้อง
แล้วถ้าทำแบบนั้นได้น้องจะได้เล่นของเล่นนี้ไหมคะ
เอ๊ะวันนั้นอาบี้สอนยังไงนะ เดี๋ยวลองทำสิ
ย่าแบบนี้ย่าแบบนี้เดี๋ยวพี่
ระวังล้ม
ดูให้ย่าแบบ
ทำให้ดูพี่ดูให้
สวัสดีค่ะ
โอ้เยี่ยมมาก
ขอบคุณค่ะแบบนี้ขอบคุณค่ะ
อ่า
นี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ